ถนนสิบสามห้างบางลำพูเนี่ยถึงเวลาจะห้ามหันกันเนี่ย แดงใบเล่ยกมือส่งสัญญาณ
อืม
เจรจาก่อน เจตหลังวังออกมาเจรจาด้วยตกลงจะเอาไงสรุปจะรบกันใช่ไหมหรือจะสงบศึกตอนนี้ก็ยังทันอะไรเนี่ย แต่ว่าปุ๊เจิดนั้นไม่ยอม
อืม
เพราะว่าอุตส่าห์ลงทุนข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาเนี่ย จะให้มาถอยอย่างนี้มันไม่ได้
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงานและ พี พี Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับรายการฟังเพลินๆกับพี่เอิร์นวัดใหญ่ เดี๋ยวเรากำลังไปต่อมันมากแต่แป๊บนึงนะ นี่ฮะสบู่โชว์สกินแคร์นะของพี่ แอล โอ รถใครสนใจเนี่ยก็ไปซื้อไปค้นหาที่เพจของพี่ แอล โอ รถเนี่ยได้ขึ้นมาให้นี่แหละนะก็ไปช่วยสนับสนุน แอล โอ รถกับเนื้อกับตัวเรียบร้อยนะครับอ่ะโอ้โหเราเล่ากันมาที่เรื่องในคุกที่คนนั่งฟังเนี่ยนะ
อ๋อครับผม
จนมาถึงตอนนี้แล้ว มันมีอันนึงเนี่ยเขาเรียกว่าศึกสิบสามห้าง
อ๋อศึกสิบสามห้าง ว่าด้วยเรื่องศึกสิบสามห้างก็คือว่า ไอ้จากที่เราเห็นในในภาพยนตร์จากที่เราเคยอันนั้นมาเขาบอกว่าอันนั้นน่ะมันความจริงมันมีแค่ส่วนนิดเดียว
อ๋อ
นิดเดียวจากบทประพันธ์อันเก่านั้นของสุยันศักดิ์ไทยสงฆ์นั้นมันนิดเดียว มันนิดเดียวแต่ว่าความจริงมันมันไม่ทั้งหมดอ่ะผมก็เนี่ยผมก็ชอบอ่านผมก็หาอ่านไปเรื่อยทีนี้ อ่านไปหลายหลายเล่มหลาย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 นักประพันธ์เนี่ยจนมาเจอเล่มเนี้ย เล่มเนี้ยผมว่า เขาว่ากันว่านะ น่าจะจริงที่สุด
อ๋อ
จริงที่สุดว่าเขารวบรวมประวัติศาสตร์แห่งยุคแห่งยุคสมัยนั้นอะไว้น่าจะจริงที่สุดเล่มนี้อ่าชื่อสองห้าศูนย์สองวัยรุ่นคะนองกรุง
อื
อ่าผมก็อ่านดูว่าเอ้ยมันมันน่าจะความความเป็นจริงมันน่าจะน่าจะจริงสุดอะไรประมาณนี้นะ
ม
จากการถ่ายทอดเรื่องราวของอ่า อ่าขออนุญาตเอ่ยถึงคุณบรรเจิดกฤษณายุทธ
อืม
หรือว่าคือคนนี้คือปุ๊เจิดปุ๊ ปุ๊ฝั่งธน
อืม
ปุ๊กรุงเกษมคนนี้แหละเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวจากคนคนนี้ ว่ากันว่าเขาว่าน่าจะจริงที่สุดอะไรประมาณนี้ผมก็หาอ่านมา
อืม
ศึกสิบสามห้างเนี่ยมันเกิดขึ้นในปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสอง ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่สองพันอ่าไม่ใช่สองสี่เก้าเก้า
อ่า
อ่าพศจริงมันคือสองพันห้าร้อยสอง ถนนสิบสามห้างในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจ เป็นศูนย์การค้าสำคัญของกรุงเทพเลยทีเดียวคือรวมแบบว่าร้านรวงอะไรเต็มไปหมดแหล่งช้อปปิ้งเต็มไปหมดแล้วก็มีเป็นต้นทางสายรถเมล์แทบทุกสายจะมาบรรจบตรงนี้ เอาก็เป็นแหล่งชุมนุมของนัก จับจ่ายใช้สอยใช้สอยนักช้อปปิ้งอะไรเงี้ย แล้วก็รวมไปถึงเป็นที่ชุมนุมของเหล่าวัยรุ่นทั้งหลายด้วยตอนนั้นในยุคนั้นนะ
อ่า
ในยุคนั้นก็ชุมนุมวัยรุ่นจิ๊กโกจิ๊กกีก็ชอบมาเซิ้งสายแถวนี้อ่า ก็รวมไปถึงปุ๊เจิดคนนี้จากฝั่งธน ด้วยวัยอ่าตอนนั้นเขาวัยสิบเจ็ดปี สิบเจ็ดปีสังกัดโรงเรียนชิโนรส อ่านี่ในวัยสิบเจ็ดปีแล้วนะเขาก็ออกมาเตะๆแถวนี้มาเที่ยวแถวนี้ข้ามฝั่งมาจากฝั่งธนมาเที่ยวแถวนี้มากับ
อืม
เจดหลังวังและ พวกพ้องเขา เป้าหมายก็คือเป็นร้านยุคนั้นเขาเป็นแบบพวกร้านอาหารร้านกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรที่เด็กวัยรุ่นเขาชอบมานั่งกัน
อืม
และในยุคสมัยนั้นมันจะมีตู้เพลง
อ่า
ตู้เพลงหยอดเหรียญซึ่งวัยรุ่นยุคนั้นเนี่ยเขาชอบมากเขาบอกว่าสังคมไทยในยุคนั้นเนี่ยวัยรุ่นไทยเนี่ย ชอบการฟังเพลงมาก
เออเออ
และยุคนั้นน่ะ สังคมไทยอ่ะรับวัฒนธรรมจากต่างประเทศมา
อืม
คือเป็นวัฒนธรรมแรกเลยก็คือหลังจากสงครามโลกเนี่ยมารับวัฒนธรรมของอเมริกามา
อืม
ซึ่งยุคนั้นเนี่ยวัยรุ่นชาวไทยเนี่ยเขาจะ เขาจะโปรดปรานถ้าเป็นเพลงจะเป็นเอลวิสเพสลีย์
โอ้โห
อ่าถ้าเป็นดาราตอนนั้นชั้นนำจะเป็นเจมส์ดีนส์พวกนี้จะเป็นขวัญใจวัยรุ่นยุคนั้นก็สมัยนี้ยุคนี้เขาเรียกไอดอลของวัยรุ่นยุคนั้น เสื้อผ้าหน้าผมวัยรุ่นยุคนั้นก็จะเป็นแบบเนี่ยเอลวิสอะไรประมาณนี้อ่า
อ่า
ปุ๊เจิดกับเจดหลังวังและพวกพ้องเนี่ย เข้าไปในร้านแห่งนี้เป้าหมายก็คือไปนั่งชิลๆนั่งหยอดเหรียญฟังเพลง
เออ
กินขนมกินอะไรกันกินกาแฟเงี้ยจังหวะเข้าไปแล้วเนี่ย ไปเห็นวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง มีประมาณสามคนและสองในสามนั้นเป็นเป็นวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นคือดาวดังแห่งย่านบางลำพูในยุคนั้น นั่นคือแดงใบเล่
โอ้โห
อีกคนหนึ่งนี่ขออนุญาตเอ่ยถึงนี่คือเปียกเจริญพาส
อืม
ซึ่งปัจจุบันเขาคือพิสารคุณพิสารนครเสนีคือเป็นผู้กำกับ
อืม
หนังดาราชื่อดังในตอน
เฮ้ยบางลำพูก็พระนครเนี่ย
ใช่คือข้ามไปฝั่งนู้น
โอ้โห
บางลำพูบางลำพู
ฝั่งพระนครฝั่งพระนครเว้ยเออฝั่งธนข้ามมาพระนคร
ข้ามมาฝั่งลำพู พอสองกลุ่มเนี่ย มาเจอกันเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่า ทางศัพท์วัยรุ่นนั้นเรียกใช้คำว่าเหล่กัน
อืม
เหล่กันก็ประมาณว่าใช้สายตาเชื่อดเฉือนกัน ใช้งานกวนตีนกันน่ะด้วยสายตาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เริ่มมีการเหล่กันไปเหล่กันมาจนสุดท้ายเนี่ยเจดหลังวังทนไม่ไหว
อืม
ตามเรื่องเลย เดินเข้าไปหากลุ่มของแดงใบเล่และเปียกเจริญพาสถามเลยว่า มองทำไม
อืม
คือตามเรื่องเลย ก็มีการปะทะคารมกันบ้างนิดหน่อย สรุปไม่ลงตัว เขาบอกว่าไม่ลงไม่ลงตัวก็ต้องคงต้องปะทะกันน่ะแต่แดงใบเล่บอกว่าวันนี้ไม่พร้อม ไม่พร้อมโดยปัจจัยหลายๆอย่างคือเขามาน้อยกว่า
อืม
ถ้าอยากจะเล่นกันจริงๆขอเป็นพรุ่งนี้
อืม
ขอเป็นพรุ่งนี้ ฝั่งฝั่งปุ๊เจิดกับเจดหลังวังถามว่าตรงไหนแดงใบเล่บอกก็ตรงนี้
อืม โอ้โห
พรุ่งนี้ถ้ามั่นใจก็มา
เออ
นี่ศึกสิบสามห้างเกิดจากตรงนี้
เออ
พอถึงวันนัดหมายเนี่ยปุ๊เจิดฝั่งธนก็กีทาไพร่พลมารวบรวมรวบรวมขุนรบฝีมือดีๆมาเนี่ยพร้อมด้วยอาวุธครบมือ
อืม
ยุคนั้นจะเป็นไม้มีดสนับมือ
อืม
ฝั่งแดงใบเล่และเปียกเจริญพาดก็ก็ขนมาเหมือนกันขนคนแต่ขาดดาวดังไปคนหนึ่งคือปุ๊ตอกสาเก วันนี้ไม่ได้มาร่วมศึกด้วย
อืม
คู่นี้นัดเจอกันแล้วเนี่ยพอถึงเวลามาเจอกันจริงๆที่เก่าเวลาเดิมถนนสิบสามห้างบางลำพูเนี่ยถึงเวลาจะห้ามหันกันเนี่ย
อืม
แดงใบเล่ยกมือส่งสัญญาณ
อืม
เจรจาก่อน เจดหลังวังออกมาเจรจาด้วยตกลงจะเอาไงสรุปจะรบกันใช่ไหมหรือจะสงบศึกตอนนี้ก็ยังทันอะไรเนี่ย แต่ว่าปุ๊เจิดนั้นไม่ยอม
อืม
เพราะว่าอุตส่าห์ลงทุนข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาเนี่ย จะให้มาถอยอย่างนี้มันไม่ได้ ถ้าเปรียบเทียบปุ๊เจิดก็ถ้าเป็นตัวละครในสามก๊กเขาก็คือเตียวหุย
อืม
คนนี้ไม่เน้นเจรจาไม่เน้นเคลียร์
เออ
ลบอย่างเดียว
โอ้โห
สิ้นคำปุ๊บ ปุ๊เจิดไม่ยอมยังไงก็ต้องลบเลยสั่งลุย
อืม
ให้สัญญาณว่าตีอย่างเดียว
อืม
นักเลงสองฝั่งเนี่ยวัยรุ่นสองฝั่งก็เข้ามาห้ำหั่นกันเนี่ย ใส่กันแบบว่ายับอะ จน ร้านรวงแถวนั้น
อืม
ข้าวของแถวนั้นพังกระจัดกระจายรวมไปถึงตู้เพลงที่เขาโปรดปรานด้วยพังหมดชาวบ้านห้างร้านตลาดแถวนั้นวุ่นวายหมดสองฝั่งตีกันยับเลยใส่กันนัวเนียนัวเนียบ้างล้มบ้างเจ็บบ้างก็สาหัสเนี่ย
เออ
สรุปแล้วเนี่ย ปุ๊เจิดก็ได้แผลสะบักสะบอมแดงใบเล่ก็สะบักสะบอมเหมือนกันคือเจ็บกันทั้งคู่
อืม
ก็ใส่กันอยู่นะจนมีคนหนึ่งตะโกนว่าตำรวจมา
อืม
คำว่าตำรวจมาเนี่ยควรต้องรู้แล้วว่าต้องทำไงต่อ ก็ตัดสินใจก่อนที่จะแยกจากกันนะแดงใบเล่บอกพรุ่งนี้ขออีกที
โอ้โห
วันนี้ยังไม่สุดพรุ่งนี้ขออีกทีหนึ่งก็แยกกันไป วันที่สองกลับมาที่เก่าเวลาเดิม สองกลุ่มกลุ่มเดิมทีมเดิมเนี่ยกลับมาใส่กันอีก นี่ใส่กันสองวันติดแล้วนะ
อืม
ชาวบ้านห้างร้านตลาดวุ่นวายแถวนั้น ข้าวของพังเสียหายเนี่ยแล้วไม่รู้จะเก็บเงินจากใครด้วยไม่รู้จะรับผิดชอบใครได้กับสองวัยรุ่นปลายกันกลุ่มเนี่ยลบกันเนี่ยห้ำหั่นกันเนี่ย
เออ อืม
ไม่จบอีกนะ ใส่กันยับอีกไม่พอนะยังหาแพ้ชนะไม่ได้ขออีกที
ขออีกคนที่สาม
ขออีกที
โอ้โห
ขออีกทีแดงใบเล่บอกขออีกทีไม่จบ
ฝั่งธนปะทะอนคร
สามวันติดเลยนะแต่วันที่สามเนี่ย เจ้าหน้าที่เขารู้แล้วตำรวจเขารู้แล้วว่าเขาเตรียมการรอไว้แล้ว
อ่า
วันที่สามเนี่ยพอพอมาใส่กันเนี่ยยังไม่อะไรมากมายตำรวจก็เข้าจับกลุ่ม
อ่า
บ้างก็หนีได้บ้างก็โดนจับบ้างก็บาดเจ็บอะไรเงี้ย แล้วเนี่ยก็เป็นที่ขนานนามของศึกสิบสามห้างในยุคนั้นที่ว่าวัยรุ่นมันตีกันจนเป็นที่โจษจันเป็นคือว่าเป็นประวัติศาสตร์แห่งยุคสมัยในยุคนั้นนะที่ว่านักเลงวัยรุ่นมันมาใส่กันในยุคนั้นตีกันยับจนเป็นข่าว
อืม เพราะ ตีที่สาธารณะเลยนะกลางวันมากกลางวันเลยนะ
ใช่ใส่กันเนี่ย กลางวันแสกๆเลยใส่กันเนี่ย
เออโอ้โห
เสร็จงานนี้ไปแล้วเนี่ย ปุ๊เจิดก็ ก็ยังซ่าอยู่แถบฝั่งธน
อืม
แดงใบเล่ก็ยังเฉิดฉายอยู่ฝั่งย่านบางลำพู แต่ว่าชายผู้นี้ปรากฏตัวขึ้นมา เขาว่าว่าคนคนนี้นี่คือแสบมากในยุคนั้นคือแรงมากเขาคือปุ๊ตอกสาเก ที่ว่าตีคู่กับหล่อสะพานขาว
อืม
ปุ๊ตอกสาเกทราบข่าวแล้วว่าปุ๊เจิดฝั่งธนเนี่ยมาซ่าแถวนี้แล้วมาอาละวาดในถิ่นเขาด้วยเพียงแต่ว่าตอนศึกนี้มันเกิดเขาไม่อยู่
อืม อืม อืม
วันนี้ เขาออกโรงอาสา สางบัญชีแค้นนี้กับปุ๊ที่ว่ามาเล่นกับพวกเขา
เออ
มาเล่นกับปุ๊ฝั่งธนแล้ว แล้วคนอย่างปุ๊ตอกสาเกเนี่ย ไม่ได้แรงแค่แต่แถวบ้าน
อืม
ข้ามมาฝั่งธนเลย
อืม
เป้าหมายคือว่าจะมากำลาบปุ๊เจิดเนี่ย
อืม
ปุ๊ฝั่งธนเขาเรียกว่าปุ๊วงเวียนเล็กคนนี้
อืม
ข้ามมาแล้วเนี่ยเป้าหมายก็คือร้านเขาเรียกว่าร้านสัมพันธ์ในยุคนั้นนะ อ่าอยู่แถวแถวโรงเรียนศึกษานารีข้างๆโรงเรียนศึกษานารีคือมานั่งเฝ้าอยู่ตรงเนี้ยเพื่อรอเช็คบิลปุ๊เจิดคนเนี้ยแต่ว่ารอรอไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยไม่เจอตัววันนี้ไม่เจอตัว
อืม
แต่อุตส่าห์ข้ามมาแล้วไง ไม่เจอตัวก็ไปเจอ สมาชิกแก๊งของปุ๊เจิดนั่นก็คือเปียกบ้านแขก
อืม
ไปเจอเปียกบ้านแขกกับไทยตอกงิ้วเข้า ก็เลยศึกปรึกษากับหล่อสะพานขาวว่าเจ้ายังไงดี ในเมื่อไม่เจอตัวหัวโจกไม่เป็นไร งั้นเล่นฝากแม่งเลย
โอ้โห โหแรงเว้ย
เล่นฝากเลย แล้วคู่เนี่ยแรงจริง แบบว่าพอพอเปิดฉากมาก็ยำไทยตอกงิ้วกับเปียกบ้านแขกนี่ยับเลย
อืม
ถึงขั้นว่าไทยไทยตอกงิ้วโดนหล่อปังตอเสียบเลย
อืม
หล่อสะพานขาวนี่เสียบเลย
อืม
แล้วก็แยกย้าย ข้ามฝั่งกลับมาเนี่ยนี่คือวีรกรรมของปุ๊ตอกสาเกคนนี้ที่อาสา อาสาเข้าห้ำหั่นพวกนี้
อืม
ปุ๊ปุ๊ความโดดเด่นของปุ๊ตอกสาเกคนนี้คือว่าเขาเห็นเพื่อนเจ็บไม่ได้
อืม
เขาเห็นเพื่อนเจ็บเมื่อไหร่เขาจะต้องตามเรื่อง นี่คือคนคนนี้นะ แล้วท่านเนี้ยหลังจากนี้ก็ปุ๊ก็ มาวาดลวดลายต่อแถว ย่านบางลำพู ยังร้อนแรงอยู่แถบบางลำพู
อืม
ส่วนปุ๊ปุ๊ระเบิดขวดตอนนี้ยังไม่เป็นระเบิดขวด เขาระเบิดขวดยังไง
อืม
จากตรงนี้
เออ
จากตรงนี้ พอเสร็จงานนี้ไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปบู๊ต่อ บู๊คือเขาจะจะเป็นคนหาเรื่องหาราวตลอดจะเป็นคนที่มีเรื่องมีราวตลอดเขาจะเน้นอ่า ไม่เน้นไม่เน้นหาเงิน เน้นหาเรื่อง ที่ผมอ่านของเขานะ เขาเริ่มอีกงานหนึ่งเนี่ยปุ๊เขาเริ่มอีกงานหนึ่งคือว่าเขาไป ไปมีอ่าพวกเขาเนี่ยไปมีปัญหา คือว่าสมาชิกแก๊งเขาเนี่ยพวกพวกเขาเนี่ยไปมีปัญหาไปโดนไปโดนไปมีเรื่องมา
อืม
ไปมีเรื่องกับเหลง เหลงนมเย็น
อืม
เด็กสะพานขาว
อืม
ก็มาฟ้องเขาเขาก็เลยบอกกับหล่อสะพานขาวว่ารู้จักไอ้เหลงไหม หล่อบอกว่าเคยเห็นแต่ไม่รู้จัก
อืม
ปุ๊ก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็โดนได้
โอ้ย
โดนได้เพราะพวกพ้องเขาเจ็บไม่ได้ ปูก็รวบรวมไพร่พล รวบรวมคน ไปตามพวกเด็กวัดมหัน กับพวกเด็กมหานาค
อืม
เพื่อใช่แบบเป้าหมายก็คือย่านสะพานขาวนี่แหละ พอไปถึงเนี่ย มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นร้านนาฬิกาแห่งหนึ่ง
อืม
ที่ว่าที่เป็นที่แบบว่าเป็นจุดของพวกเหลงนมเย็นเขาอยู่กันเนี่ย พอไปถึงไอ้เนี่ยพวกเหลงตั้งตัวไม่ทันเจ้าถิ่นเนี่ย งั้นมีปุ๊มีแดงใบเล่มีหล่อสะพานขาวเนี่ยเข้าไปลุมเข้าไปยำกันแบบว่ายับเลยอ่ะ
อืม อืม
ใส่กันแบบว่ายับเลยชาวบ้านแตกตื่นอีกแล้วงานนี้
อืม
เล่นงานเหลงเล่นงานสมาชิกแก๊งพวกเนี้ย เละเทะเลยแต่เพียงแต่ว่าก่อนที่จะลงมือเนี่ยมันมีเด็กที่เป็นลูกน้องปุ๊เนี่ยเด็กวัดมหันเนี่ย พกอาวุธบางอย่างมาอย่างหนึ่ง
อืม
ซึ่งไม่เคยมีใครใช้มาก่อนในยุคนั้น
อืม
หยิบออกมานั้นเป็นขวด นี่คือระเบิดขวด
อืม
ซึ่งทุกคนเนี่ยยังไม่รู้อานุภาพของมันเลย
อืม
แต่พอเด็กคนนี้ตัดสินใจปาระเบิดเข้าไปในร้าน พอระเบิดทำงานเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บกระนาวเลย
อืม
สร้างชื่อเสียงเกรียงไกรเลยวันนั้น <laughs> บาดเจ็บกันยับเสร็จแล้วเนี่ยก็แยกย้ายเหมือนเดิมก่อนที่โปลิสจะมาเนี่ยพวกเขาต้องแยกย้ายหนีพอเขาหนีแล้วเนี่ยอะไรแล้วเนี่ย
อืม
เช้ามาเนี่ยหนังสือพิมพ์ในยุคนั้นเนี่ยพาดหัวข่าวนี้
โอ้โห
สองกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยปะทะกันเนี่ยโดยมีระเบิดขวดทำงานเนี่ย
อือหือ
สุดท้ายเขาก็โดนจับกันคือไปไม่รอดออกข่าวหนังสือพิมพ์ยุคนั้นเขาเขาชื่อหนังสือพิมพ์เสียงอ่างทอง ปัจจุบันนี้คือไทยรัฐ
อืม อ่า
อ่าเล่นข่าวพวกเขาแล้วคนสนใจ สื่อขนานนามให้เขาเพราะเขาเป็นหัวหน้าแก๊ง สื่อขนานนามให้เขาคือปุ๊ระเบิดขวด แล้วตั้งแต่วันนั้นเขาเป็นเขาใช้ฉายาเนี่ยปุ๊ระเบิดขวดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวาระสุดท้ายเลย
อืม อืม
เขาจะตั้งใจเขาจะชอบฉายานี้หรือไม่ไม่รู้แต่วันนั้นเขาคือปุ๊ระเบิดขวดตั้งแต่วันนั้น
อืม
อันนี้คือปุ๊ระเบิดขวด
อืม
ส่วน ส่วนหล่อสะพานขาวเนี่ย หลังจากนี้ก็ไปสร้างชื่อ เขาไปกับพวกเขาอ่าสามคนมีทั้งหมดสามคนมีหล่อปังมีหล่อสะพานขาวมี มีศักดิ์ช่วงมีตีมาเวลิกเนี่ยข้ามฝั่งไป ไปเที่ยวเตะตามภาษาที่โกวัยรุ่นเนี่ยก็ไปเจอเจ้าถิ่นล้อมไปมีปัญหากับเจ้าถิ่นคือเด็กตอกวัดราชา
อืม
ล้อมเขาเนี่ยแต่เขาเอาตัวรอดมาได้ด้วยปังตอจากร้านข้าวมันไก่
อืม
ที่เขาไปฉกฉวยมาได้ในขณะที่อาโกนั่งหลับอยู่เขาเอาปังตอเนี่ย บวกแรกออกมาเนี่ยกาบกาบคือว่าตีฝ่าวงล้อมออกมาจนจนเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นทั้งหลายเนี่ยวิ่งกระจาย
อืม
ด้วยด้วยปังตอเล่มนี้เขารอดมาได้และหลังหลังจากวันนั้นเนี่ย อันเนี้ยกลายเป็นอาวุธของเขา
อืม
เขาใช้ปังตอเล่มนี้ ไล่สับคนไปทั่วเลยเนี่ยนี่คือความความระห่ำของหล่อสะพานขาวที่เปลี่ยนมาเป็นหล่อปังตอ
อืม
โดยที่เขาจะตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้แต่ยุทธภพขนานนามเขาว่าคนนี้คือหล่อปังตอ
อืม
เขาใช้ปังตอแบบว่าอำมหิตมาก ส่วนปุ๊เจิด ปุ๊เจิดหรือปุ๊ หรือปุ๊อ่าวงเวียนเล็กคนนี้จากฝั่งธนคนนี้เนี่ย เขาก็สร้างชื่อต่อเหมือนกัน เขาก็เขาก็ซ่าอยู่ในย่านนั้นซ่าอยู่ในย่านนั้นก็มา อ่าเขาเรียกว่า ในยุคนั้นเนี่ยเขาจะมีเขาจัดงาน ครบรอบวันเสียชีวิตของไอดอลวัยรุ่นในเวลานั้น
อ๋อ
นั่นก็คืองานรำลึกเจมส์ดีนส์
อืม
ซึ่งมันก็ไม่แปลกหรอกที่วัยรุ่นวัยรุ่นในยุคนั้นจะต้องไป ใครไม่ไปไม่แน่จริง
อ่า
ในยุคนั้น
เออ
ฝั่งธนก็ต้องส่งเข้าประกวด ก็คือปุ๊เจิดก็แก๊งชุดเขาชุดเดิมพวกเจดหลังวัง แมวหลังวังหมูหลังวังคนนี้ซึ่งเป็นน้องของของเจดหลังวังที่หมูหลังวังคนนี้ตอนหลังคือ นักเขียนการ์ตูนชื่อดัง
อืม
จุกเบี้ยวสกุล
อืม
นามปากกาจุกเบี้ยวสกุลเนี่ย ก็ ไปงานนี้เหมือนกันแต่ว่า ฝั่งธนมาได้มีหรือพระนครจะไม่มา
เออ
ก็ต้องมานำทัพมาโดยหล่อปังตอ
อืม
แล้วก็พวกเด็กชุดสังกัดตอกทวายตัวแรงๆทั้งหลายเนี่ยก็มากันพอมาเจอเนี่ย ปุ๊เจิดจะเป็นทรงแบบว่า กวนตีนอยู่แล้ว กวนประสาทอยู่แล้วอ่าเขาจัดงานรำลึกเจมส์ดีนที่โรงหนังกรุงเกษม
อืม
ที่โรงหนังกรุงกรุงเกษมแล้วก็มีหนังฉายแหละของเจมส์ดีนแล้วก็จะมีอ่าวงดนตรีขึ้นมาเล่น
อืม
ก็คุณตอนนั้นเป็นนักร้องชื่อดังชื่อคุณโสภิดาบุญบุญนาค
อืม
อ่าขับกล่อมเพลงของเอลวิสอยู่ จังหวะเนี้ยปุ๊เจิดวาดลวดลายเต้น
เออ
เต้นยั่วประสาทเนี่ยฝั่งหล่อปังตอเริ่มรู้สึกไม่สบอารมณ์ไม่พอใจก็เลยมีการปะทะคารมกัน
เออ
แล้วมันก็เป็นไปตามความคาดหมายว่าคู่นี้ต้องล่อกันแน่
อืม
พองานจบปุ๊บเนี่ยพวกหล่อปังตอดักอยู่ข้างหน้า พวกปุ๊เจิดน้อยกว่าเนี่ย ก็มาคือมันหนีไม่ออกแล้ว ก็ต้องเข้ามาห้ำหั่นกันเนี่ย ปรากฏว่า เจดหลังวันเจดเจดหลังวังพลาด เจอปังตอเล่มนี้เข้าไป จามเข้าไปที่หน้าอกเนี่ย แบบว่า หายไปจากวงการนานเลยทีเดียว โดนเล่มนี้เข้าไปนะ แต่ว่าปุ๊เจิดเนี่ยสู้สู้แบบว่าสุดชีวิตอ่ะเขาก็เชิงดีเขาก็เอาตัวรอดแล้วเขาใช้ไม้ ใช้ไม้ บวกกับปังตอของหล่อปังตอเนี่ยสร้างชื่อตัวเองขึ้นมา บวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย คือว่าปุ๊เจิดพยายามตีสู้เนี่ย หล่อก็โดนไม้ไปหลายชุดเหมือนกันแต่ว่าปังตอเขาคมกริบเหมือนเดิม บวกกันไปบวกกันมาเนี่ยไม้ของปุ๊เนี่ยเหลือแค่นี้
อืม
ซึ่งตามสัญชาตญาณมนุษย์เนี่ยมันไม่เสียอยู่แล้ว วิ่ง <laughs> แล้ววิ่งพวกน้อยกว่าพวกน้อยกว่าอะไรน้อยกว่าด้วยแต่สุดท้ายแล้วกลายเป็น หลังจากวันนั้นเนี่ยเขาขนานนามปุ๊เจิดคนนี้ว่าคือปุ๊กรุงเกษม
อืม
เขามาสร้างชื่อในศึกนี้นี่คือปุ๊กรุงเกษม ก็มาถึง แดงใบเล่
อืม
แดงใบเล่คนนี้ชื่อจริงก็ชื่อ บัญชาศรีสุขใส
อืม
แดงใบเล่คนนี้ความเป็นจริงเขาเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อย สุภาพเรียบร้อยท่าทีเรียบง่ายดูเหมือนไม่มีอะไร เขาจะมีอะไรก็ต่อเมื่อเขามีเรื่องคนคนนี้นะแล้วเขาก็เป็น
อืม
คือแบบว่าเขามีข้อเสียแค่อย่างเดียวคนคนนี้ คือเวลาเขาเขายกพวกตีกันเนี่ยเขามีแค่นี้จริงๆที่เหลือเขาไม่มีข้อเสียอะไรเขาไม่ได้ไปจกชิงวิ่งราวไม่ได้เป็นโจรอะไรเขาก็มีข้อเสียว่าเวลายกพวกตีกันแล้วชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน
อืม อืม
แล้วที่ผมอ่านจากเล่มเนี้ย ไม่เป็นเหมือนในหนัง คือว่า อ่าเนี่ยแม่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
ไอ้ข้อมูลจากตรงนี้แม่เขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นแม่เขา แม่เขาเกี่ยวพันกับ ซ่องจริงแต่แม่เขาเป็นเจ้าของกิจการ
อ๋อโอเคเออ
มันมันมัน
เออเออเออ
มันเรื่องเดียวกันคนละที่มันเอ็มที่เดียวกันคนละเรื่องคนละแบบกัน แล้วเขาก็ไม่ใช่ว่าไม่มีการศึกษา เขาจบการศึกษาระดับมศสาม ที่โรงเรียนวัดมกุฏอะไรประมาณนี้เขาไม่ใช่คนโง่ไม่ใช่คนอะไรนี่คือบุคลิกของแดงใบเล่
อืม
แดงใบเล่เนี่ยเขาจะเขาจะตีคู่กับ ปูระเบิดขวดในตอนนั้นเป็นพวกกันเพื่อนกัน แต่หลังๆอ่ะก็เริ่มห่างๆกันเพราะว่าสายนี้เขาหาแต่เรื่อง
อืม
หาแต่เรื่องอย่างเดียวเนี่ย บู๊อย่างเดียวเนี่ย ตอนหลังเนี่ยแต่ว่าปูระเบิดขวดเนี่ยก็เป็นคนแนะนำ แนะนำแดงใบเล่ให้รู้จักกับแอลวรภา
อืม
แอลวรภาเป็นนักร้องอยู่ที่บาร์โอเอซิส
อืม
แนะนำให้รู้จักกันคือเขาเจอกันโดยบังเอิญในร้านเอ่อ Little Home Bakery ย่านราชประสงค์คือเป็นร้านอาหารฝรั่งในยุคนั้นที่ ที่วัยรุ่นชาวไทยตอนนั้นเขาได้รับอารยธรรมมาจากตรงนั้นเขาก็ไปนั่งกินกันอะไรเงี้ย ก็ทักทายกันพูดคุยกันเงี้ย จนสุดท้ายอ่ะ แดงก็ไปจีบวรภาทุกวันที่บาร์แห่งนี้สุดท้ายเขาก็คบกัน พอเขาเริ่ม แดงเริ่มมีแฟนเป็นวรภาเริ่มตีตัวห่างจากปุ๊กไปเรื่อยๆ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 เริ่มเริ่มไม่ค่อยลงรอยกัน จนมาวันหนึ่งเนี่ยปุ๊กมีปัญหา มีปัญหากับนักร้องตามบาร์คนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจคนนี้ก็ ไหว้วานให้แดงเนี่ยไปจัดให้หน่อย แดงก็งงว่าจัดมันเรื่องอะไรไม่มีปัญหาอะไรกันอะไรก็เริ่มมีปากเสียงกัน
อืม
ปุ๊กก็เหมือนทำนองว่ามึงไม่เอากูเลย
อืม
มึงเปลี่ยนไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมันมีแต่เรื่องอย่างเดียวมันก็ไม่ไหวก็เริ่มไม่ลงรอยกันแล้วเริ่มเริ่มห่างๆกันนะคู่นี้เริ่มมีปัญหาเริ่มทะเลาะกัน แดงเนี่ยก็มาสร้างชื่ออีก จากศึกอ่าเขาเรียกว่า เป็นงานฟุตบอล งานฟุตบอลที่สนามศุภชลาศัย ก็จะมีฟุตบอลมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ย แดงก็มาตอนอ้าวผมนี่แดงเนี่ยตอนหลังอ่ะ เขามาดีกับปุ๊กกรุงเกษม
อืม
เพราะว่าจากการเคลียร์ใจระหว่างขาใหญ่ในรุ่นนั้นรุ่นใหญ่รุ่นนั้นก็คือ ก็คือ พจน์เจริญพาดและปื๊ดเจริญพาดนี่คือรุ่นใหญ่ ที่ว่าเห็นคู่นี้มีปัญหากันก็เรียกมาเคลียร์
อืม
เพราะว่า จากศึกสิบสามห้างด้วยจากหลายๆอย่างเนี่ย ก็เรียกปุ๊มาเคลียร์เรียกปุ๊เรียกปุ๊กรุงเกษมมาเคลียร์ก็คือว่าให้มาคุยกัน ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งย่านวัดสังกระจาย คู่นี้เรียกมาคุยกันคือว่าตอนเรียกเข้าไปปุ๊ก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ย ทำไมเรียกมาให้มาเจอแดงให้มาเจอเปียกเจริญพาด เรียกมาเรียกมาให้น้องกระทืบหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เปล่าก็คือว่าเขาเคลียร์กันว่าเนี่ย ไหนๆอ่ะ ก็ฝั่งธนเหมือนกัน คือว่าสีอ่าฝั่งฝั่งธนเหมือนกันเนี่ยก็ควรจะดีกันไว้กับเปียกเนี่ยก็ไม่มีอะไรกันถูกไหมกับแดงเนี่ยขอได้ไหมให้มันจบตรงนี้ก็เลยตั้งวันนั้นนะปุ๊กกรุงเกษมกับแดงก็เลยจับมือเป็นเพื่อนกัน
อืม
ก็เลยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่วันนั้นคือว่าทางรุ่นใหญ่เขาขอแล้วรุ่นใหญ่เขาของจริง เขาเป็นอ่า เขาเป็นเหมือนหัวหน้ากองรบอ่ะของกลุ่มช่างคนช่างกลพระนครเหนือในยุคนั้นพจน์พจน์เจริญพาดคนนี้คือว่าพวกนี้เขาจะเกรงใจ
อืม
รุ่นรุ่นพวกนี้เขาจะเกรงใจเขาขอก็ต้องให้เขาแล้วก็จับมือเป็นเพื่อนกันแล้วเขาไปกันได้คู่นี้รสนิยมอะไรเขาเหมือนกันทุกอย่างเขาเหมือนกันพอทีเนี้ย พอแดงไปซีกับปุ๊กรุงเกษมเนี่ย ก็ยิ่งห่างจากปุ๊ระเบิดขวดไปเลย คู่นี้เริ่มห่างไปเลยอย่างเงี้ย อะไรอะไรมันก็เลยไม่เดือดไม่เหมือนเดิมพอวันนั้นเนี่ย ปุ๊ อ่าปุ๊กรุงเกษมกับแดงไบเล่เนี่ย ไปด้วยกันที่งานฟุตบอลนี้ แล้วก็ไปเจอเขาเรียกว่าไปเจอ ไปเจอจิ๊กโก๋คนหนึ่ง เขาเรียกว่าจิ๊กโก๋ทรงเอลวิสเพราะจะแต่งตัวเหมือนเอลวิสตลอดเวลา ถือเขาเรียกว่าอะไรนะ เดิน เดินชนกัน
อืม
เดินชนกันแล้วก็ไปเหยียบเท้ากัน
อืม
แล้วไม่ขอโทษ แดงก็ไม่พอใจไม่พอใจก็ตามเรื่องเฮ้ยเหยียบแล้วไม่ไม่ขอโทษอะไรเงี้ยก็เริ่มมีการทะเลาะวิวาทกันแต่ว่าไอ้จิ๊กโก๋เอลวิสคนเนี้ยจิ๊กโก๋เอลวิสคนเนี้ย ชักอาวุธขึ้นมา เป็นมีดสปริง ส่วนแดงเขาก็มีของเขาเหมือนกันเขาก็ชักมีดปลายแหลมของเขาออกมาเหมือนกัน จังหวะเนี้ยจะเข้าใส่กันเนี่ยแดงสั่งเลยว่าไม่ต้องยุ่ง ขอตัวตัวกับมัน
อืม
ขอคือแบบไฟเหล็กกับมัน
อืมอืม
ขอตัวตัวกันเนี่ย แล้วคู่นี้ใส่กันเนี่ยต่อหน้าสักขีพยานร่วมสองร้อยคน ดูคู่นี้ดวลเหล็กกัน แทงกันร่วมสิบนาทีเนี่ย ได้รับบาดเจ็บทั้งคู่แต่แดงเนี่ยเชิงดีกว่า น้ำอดน้ำทนดีกว่าสรุปแล้วไอ้จิโกเอวิสเนี่ยต้องถอดใจ โดนทั้งโดนทั้งเหล็กโดนทั้งแทงโดนทั้งตีนโดนโดนโดนทุกอย่างก็เลยตัดสินใจ วิ่งดีกว่า
อืม
และและอันเนี้ยสร้างตำนานให้กับแดงใบเล่คนเนี้ยทุกคนเป็นที่โจษจันในวงกว้างในแวดวง จิโกนักเลงวัยรุ่นยุคนั้นเนี่ยยกย่อง แดงใบเล่มากว่าโหเขาของจริงเขาจะลุมก็ได้
อืม อืม
เขาจะปิดกล่องก็ได้แต่เขาขอตัวตัว
อืม
ตอนนั้น แดงก็เริ่มดังมากแล้ว จนปุ๊เริ่มไม่ค่อยสบอารมณ์ เริ่มที่เริ่มทาบรัศมี
อืม
เริ่มจะทาบรัศมี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มามางานนี้ต่อ งานเขาเรียกว่า แดงใบเล่ไปต่อที่เขาเรียกว่าวังบุรพา
จบแค่นี้ จบแค่วังบุรพาก่อนเดี๋ยวมาต่อตอนต่อไปให้ท่านผู้ชมหลังไว้ก่อน รอติดตามตอนต่อไปครับ